Whipping harder, more less. Never stop, no rest. Till the stress is breath in my chest. Till it's diamonds wrapping my neck. Progress to a god from a goddamn mess. Hopeless, more tests. More blessed. Dug deep down, trying to find my best. Find a beast and a killer conquest. I'm next.
เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาต้องการซื้อหรือขายรหัสเกม ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น PP7 เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ID ให้เลือกเริ่มต้นราคาเพียง 50 บาท เครดิตเยอะ รีวิวเยอะปลอดภัยไม่โกงแน่นอน เพจแท้ยอดไลค์70,000 ขึ้นไป เดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับก็สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel DARK นะสวัสดีเราจะพามาดูหนึ่งในเกมในตำนานของ cherie นะกับฮีโร่ที่ทำให้เขาได้รับฉายาสุดจะทนคนอย่างเชนะก็ใครที่ดูการแข่งขันมานานน่าจะพอคุ้นๆหูกับฉายานี้อยู่นะถึงแม้ปัจจุบันนี้นะเขาจะไม่ได้แข่งแล้วก็ตามนะแต่คือเขาก็เคยสร้างตำนานไว้นะนั่นก็คือการเปิด meta ของทาร่านั่นเองคือนี่หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะว่าทาร่าเป็นฮีโร่ที่อยู่ในเกม ROV มาตั้งแต่เกมเปิดนะแล้วก็สมัยแรกๆเนี่ยแทบจะไม่มีคนเล่นมันเลยนะเนื่องจากมันเป็นตัวฟรีหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าแบบมันคงจะกากอะไรประมาณนั้นนะเกมก็เลยเอามาแจกฟรีนะแต่นะ cherie นะเป็นคนที่ทำให้ทาร่าติด meta อยู่ช่วงหนึ่งและคือติดหนักมากนะถึงขั้นต้องมีการแบนกันใน rank นะแล้วก็เป็นตัวที่โกงมากๆนะเพราะว่า cherie ดึงประสิทธิภาพของฮีโร่ตัวนี้ออกมาได้สุดจัดนะและนี่เป็นช่วงแรกๆนะที่เขาเริ่มเล่นทาร่านะเดี๋ยวมาดูกันว่าในเกมนี้เขาเล่นยังไงนะทำไมถึงเป็นที่มาของฉายาสุดจะทนคนอย่างเชนะแล้วก็นี่เป็นเกมตัดสินนะคัดเลือกไป Road to Glory ที่เวียดนามนะก็คือถ้าเขาชนะในแมตช์นี้ก็คือจะได้ตั๋วไปเวียดนามนะแต่ถ้าเขาแพ้ก็คือจะลงไปเล่นสายล่างนะซึ่งนี่เป็นการเจอกันระหว่าง First Bacon กับ Loading ซึ่งช่วงนั้น Loading นี่แบบโอ้โหดังมากนะครับแบบใครติดตามการแข่งขันมานานจะรู้นะว่าทีมนี้ค่อนข้างดังนะเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมกันเลยดีกว่านะว่าการเปิด meta ทาร่า offlane ของ cherie นั้นมันเป็นยังไงนะ
ครับในจังหวะนี้ครับปาชูริเคนไปครับตัดเข้ามาที่แก้วครับในเลนบนครับตัดกลับมาที่ลิมิกในเลนล่างครับงงแล้วตอนนี้
ป่าโชริเคน <laughs> ตัดไปตัดมาเร็วจริงๆ
พุ่งเข้าไป3ทีปาดาวกระจาย1ทีนะครับไม่โดนแต่ดูแผ่วๆ
เรียกได้ว่าเป็นการ <laughs> เรียกว่าเป็นการ spam skill ที่สบายๆ เพราะว่าตัวของไอริเนี่ยนะครับไม่อาศัย mana นะครับและการตีปกติของเขานะครับช่วยลด cooldown ด้วยนะฮะ
และมังกรเล็กกำลังจะเกิดที่เลนบนฮะ ตรงนี้ครับ
มาเฝ้าแล้วฮะ
ทางด้านของ 007X ครับเลนนี่ไม่เคยอยู่ฮะ
โลมิงตัวจริง
ปวนเปี้ยนครับไปอยู่นู่นอยู่นี่ครับแล้วหันมาเคาะโคลิก1ทีครับ
อันไหนอันไหน
ทางด้านของเลนบนครับเอามังกรเล็กกันอยู่ครับทางด้านของโหลดดิ้งได้ไปครับ
รู้สึก ไหลมาที่ตรงกลางและน่าจะไหลลงมาล่างเปิดไปแล้วนะครับ
เปิดทันทีครับนะทางด้านของ 001X กับลีมิครับตัดใจเปิดทางด้านของแอปเปิลดากอนครับแต่โฟลิกก็รู้นะครับมองไปมองมาหาทางที่จะแย่งอยู่ครับแล้วสาดน้ำเข้าไปฮะแต่ไม่ได้ครับทางด้านของลีมิกออกไปไล่ครับตรงนี้แอปเปิลดากอนตัวแรกตกเป็นของทางด้านของเฟิร์สเบคอนครับ
จินน่าลงมาเสริม แต่ว่าด้านบนมีปะทะครับผมโอ้โห
ได้ไปก่อน1ตัวครับและเหมือนจะเอาแก้วกลับไปด้วยครับเยสตามมาแต่ว่า cherie นั้นไม่สนใจมีมาก็มาครับหาจังหวะอยู่
กระแทกเข้าไป
กด skill ไปครับและโดนครับแหมฉีดไม่ได้นะครับไม่มีฉีดหรือเปล่าทำไมถึงไม่ฉีดในจังหวะเมื่อกี้นี้
จริงโอ้โหหายเป็นช่อง น่าจะฉีดทางเฟนิกซ์ไปแล้วเมื่อกี้นะครับที่โดน
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับเฟิร์สเบคอนยังคงตัด
first blood ไป
blue buff อยู่เช่นเคยครับโฟลิกเข้ามาด้านหลังครับพยายามเอาเจมโคหรือเปล่าฮะรีมิกครับต้อง dash ออกมาครับมีมาร์คมา skill กันไว้ให้เพื่อนฮะแล้วเจมโคเปิด ulti บินหนีไปครับ
เรียกได้ว่าภารกิจเสร็จสิ้น mission complete นะครับตัด buff ฟ้าได้นะครับและกลับบ้านอย่างสบายใจนะไม่มีใครตายนะครับผมกลับมาที่ตัวเลนนะครับอยู่กันเหมือนเดิมเป๊ะเลยฮะ
ถ้าถามผมตอนนี้นะ
ครับผม
ผมสงสัยว่า 007x ใส่ rune อะไร
<laughs>
ทำไมมันดูอึดแปลกๆ
ตั้งแต่เลเวลตามๆเลเวล2นะฮะคือพุ่งไปเปิดมังกรด้วยเลเวล2นี่คือไม่ธรรมดาแล้วนะครับผม เป็นโอมาที่ถึกจริง เอวิลต้องรีบฟาร์มตามมานะครับอย่างไวเลยนะฮะเพื่อที่ช่วงชิงความได้เปรียบนะ
เหมือนวูคองแก้วจะเจอกับทาร่าครับ
เอ้ยมีเลือดลดกันครึ่งหลอดแล้วเมื่อกี้นะครับ
แล้วการเดินทางมาของโฟลิกครับ
เหมือนจะมีเหยื่อเหมือนจะมีเหยื่อ
แล้ว cherie จะรอดหรือเปล่าครับโดนทุกอย่างครับ Execute ไปแต่ไม่รอดครับโดนเทนนั้นเอ็กคาลิเบอร์ใส่ฮะ
โอ้ โอ้โห <laughs> สับหัวขาดไปดีนะครับแหมคุณแก้วบอกนะครับ mission complete เหมือนกันนะครับล่อไม่ได้สำเร็จนะฮะ มังกรเล็กจะเกิดในอีก10 วินะครับคาดว่าเฟนิกซ์น่าจะเก็บต่อทันที เจมโคคงยังพยายามนะครับในการหาจังหวะบินนะครับออกล่านะฮะ
มังกรเล็กเกิดแล้วครับ ตรงนี้ครับมีการแคมป์กันเกิดขึ้นนะฮะใครโผล่ไปก่อนจะเสียเปรียบหรือเปล่าครับกลับกันครับทางด้านของโหลดดิ้งก็แคมป์อยู่เช่นเดียวกันครับแล้วตอนนี้ตัดสินใจเข้าปะทะที่มังกรเล็กครับ
ประจำที่ จังหวะนี้จะเข้าหรือไม่จะเข้าหรือไม่
มีมาร์ skill หนึ่งไปแต่ไม่โดนใครฮะ
ไม่เข้าฮะ
แล้ว 07x ครับดูมันจริงๆครับมันน่ารำคาญจริงๆฮะไอโอมาตัวนี้ฮะ
สกิดนิดหน่อยโอ้โห พี่เยสบอกว่าจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยนะครับรีมิกเอาอีกแล้วครับปล่อยไว้คนเดียวเดี๋ยวมีเรื่องนะครับผม ทางด้านโฟลิกต้องมา def เอาไว้นะครับและอาบิสซอลดากอนตัวที่2 เกิดขึ้น
และ 007x เข้าไปยุ่งกับ
เอาอีกแล้วเหรอ
blue buff เขาอีกแล้วครับ
<laughs> เอาอีกแล้วเหรอ
ก็ดูครับมันกวนไปหมดครับป่าเขาฮะ
ตอนนี้เริ่มมีการ gank กันนะครับที่ Abyssal Dragon แล้วนะครับไหลมาจะมีใครเอาไหมนะฮะ โหลดดิ้งพาเฟนิกมาด้วย
โหลดดิ้งอยู่เยอะกว่านะครับเหมือนจะเอาทางด้านของ Abyssal Dragon แล้วครับแต่กลับกันครับทั้งบนฮะวูคองก็โดนไล่ตีจากทางด้านของทาร่าเช่นเดียวกัน
โอ้โห เอวิลบอกเก็บสบายๆนะครับพี่ตีคนเดียวนะครับมี buff ลูด้วยนะฮะเก็บไปได้อย่างไม่ยากเย็นแบ่งกันไปคนละตัวครับผม
แต่ 007x ครับก็ไปเอา red buff เขาเช่นเดียวกันนะ แล้วเป็น red buff ตกอยู่ที่ด้านของมีมาร์คที่เล่นนาตาย่าครับ
เรียกได้ว่าไม่ปล่อยเลย
ด้านล่างพยายามที่จะเอาลีมิกหรือเปล่าครับแต่ลีมิกตัดสินใจเปิดก่อนเลยครับแล้ว
โอ้โห
dash ออกมาครับแต่ว่าเจอกับทางด้านของเยสครับแต่ว่าไถไปไม่โดนนะ
ริ้วจริงๆครับรีมิกนะฮะโอ้โหพี่เยสโดนป้อมไปเจ็บอยู่เหมือนกัน
แล้ว 007x มาถึงแล้วครับเคาะไปกลางบนครับปั่น
แล้วไง
walking โดนในทันทีครับทางนี้ลีมิกเข้ามาซ้ำครับโดนเอ็กคาลิเบอร์ต้องถอยออกครับแต่ว่ามีมาร์คมาถึงแล้วใส่ skill ทันทีฮะเป็นทางด้านของเฟนิกซ์ที่เสียชีวิตไปครับ
เอวิล โอ้โหเก็บไป2เลยนะครับโฟลิกก็นอนตามไปด้วยเช่นกันและผมเรียกว่ามาเติมมาถึง3คนเลยทีเดียวนะฮะ
และป้อมนี้ไม่ยากไม่เย็นครับที่จะได้ไปทางด้านของเฟิร์สเบคอน
เป็นการแบ่งเลนอย่างชัดเจนนะครับทั้งส่วนของเชนะครับก็อยู่ข้างบนนะครับกับทางวูคองนะฮะ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น cherie อยู่เลนบน
อยู่ที่เดิมครับเหมือนเดิม
และดูครับใส่ทุกอย่างครับกระโดดเข้าไปทำทุกอย่างครับก็ไม่เพียงพอกับฆ่าคนอย่างมันจริงๆฮะ
ตอนนี้วูคองพยายามที่จะนะครับ solo offlane อยู่ข้างบนนะครับเพื่อที่จะเก็บของให้ไวที่สุดนะครับไม่ยุ่งกับ fight มากนักนะครับถ้าไม่จำเป็นนะฮะ
มังกรเล็กเกิดเป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากที่ปล่อย object ไปเยอะครับแต่เหมือนเฟิร์สดากอนจะไอทางด้านของเฟิร์สเบคอนจะไม่ยอมอีกแล้วครับ
ครับผม มังกรเล็กก็ไม่ปล่อยโอ้โหเอ็กคาลิเบอร์ผ่าหัวเข้าไปนะฮะ
เป็นทางด้านของเจมโคได้ไปครับเพราะว่า buff ติดตัวเจมโคอยู่ฮะ
ครับผมและไอรินะครับตัด blue อยู่นะครับตัดหัวตัดหางนะครับและเขาก็ blink ออกมานะครับเนียนๆนะฮะ
เข้าสู่นาทีที่7ครับบวกกันเยอะมากแต่สกอร์ค่าเพียงแค่3-1เพียงเท่านั้นเอง
เรียกได้ว่าแตกต่างจากเกมเมื่อสักครู่ค่อนข้างมากเลยนะครับพยายามเล่นกันนิ่งๆนะครับโหลดดิ้งนี่ safe สุดๆนะครับเพราะว่าเขาแพ้ไม่ได้แล้ว
แล้วตรงนี้ครับทางด้านของโฟลิกโดนไปครับโดนเกี่ยวดาวอีกทีหนึ่งครับเปิด
โอ้โหฉีด
ulti แต่จะรอดหรือเปล่าครับเป็นทางด้านของไอริลีมิกได้ไปฮะ
เอาแล้วฮะข้างบนเชรี่
เช่นเดียวกันครับทางด้านของ cherie จะรอดหรือเปล่าครับโดนแก้แค้นให้กับเพื่อนเช่นเดียวกันครับ
Execute เก็บไปนะครับแต่ขวานี่เหมือนจะมีประเด็นนะครับเพราะเขาไหลมาแล้ว creep ถึงแล้วด้วยนะครับ damage ล้วนๆนะฮะ จินน่าอยู่ตัวเดียวนะครับจะเจ็บได้ไหมซึ่งบอกว่าไม่ไหวแล้วนะครับเก็บป้อมล่างไปได้นะครับเฟิร์สเบคอน
แหกไปทางหนึ่งแล้วครับนะฮะเป็น super creep ครับในเลนล่างฮะของทางด้านเฟิร์สเบคอนครับ
เอวิลเอวิลเอวิลระวังเอวิล
แล้วบินมาอย่างนี้สายการบินเจมโคครับพยายามที่จะหาครับแล้วเจอแล้วด้วยปล่อย
ไล่แล้ว
skill หนึ่งไปครับและตามไปครับทางด้านของไอริก็ตามมาติดๆครับพุ่งเข้าไปแล้วเกิด ulti ได้ทันทีฮะ
โอ้โห
ไม่รอดครับแล้วก็แถมทางด้านของวูคองไปตัวหนึ่งครับทางด้านของรอยัลกับเยดเข้ามาครับมีมาต้องออกครับแต่ไปเจอทางด้านของโฟลิกไล่อยู่ฮะ
โอ้โหเก็บคืนไปได้นะครับเสียก็ไปฝั่งละ2นะฮะอ๋อทางเฟิร์สเสียไป 3เลยทีเดียว
มีมาเสียชีวิตไปครับทางด้านของโรดดิ้ง
เหมือนจะพลิกกันไปพลิกกันมานะครับเพราะว่าไปไล่เอวิลนะครับเก็บเสร็จนะครับทางฝั่งของโหลดดิ้งก็เติมทีมมาไม่แพ้กัน
เงินห่างกันไม่เยอะนะครับเงินห่างเพียงแค่ 2,000 เท่านั้นเองครับ cherie มาประจำการที่เลนกลางฮะ
เข้าสู่นาที
ไม่ให้ทางด้านของโหลดดิ้งนั้นเอาป้อมได้
ที่8นะครับผมสกอร์ที่6-5นะครับโหลดดิ้งพยายามจะไหลไปนะครับแคมป์ที่มังกรนะฮะบิซอลดราก้อนนะครับเพื่อคอยให้เฟนิกซ์มาแต่ว่าปะทะกันแล้ว แหมคนป่วน 2017 ต้องยกให้ 007x เลยทีเดียวโอ้โห
007x คนน่ารำคาญ 2017 ฮะ
<laughs> แหม ยังคงวนเวียนอยู่นะครับเฟนิกซ์พยายามหาจังหวะนะครับเอวิลที่จะ
แล้วพยายามจะตาม
เอา
007x ครับแต่กลับไปเอาทางด้านของ Abyssal Dragon ก่อนครับทางด้านของ Loading ครับรีมิกมาถึงแล้วครับปาดาวกระจายไปแต่มังกรนั้นตายไปก่อนแล้ว
เก็บให้ได้นะครับตอนนี้เรียกได้ว่าฝากความหวังไว้ที่คุณแก้วข้างบนแล้วนะครับเพราะว่ายังไม่ได้มาเข้าไฟนะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดจะดุแบบรีมิกเมื่อสักครู่นี้หรือไม่นะฮะ
แล้ว cherie ตีมังกรอยู่อย่างนี้ครับโดนเฟนิกซ์ครับมาถึงจะขโมยผลงานไปหรือเปล่าครับ
โอ้โห โดนขโมยนะรู้สึกนะครับเพราะว่าเงินไม่เด้งนะฮะ
ครับ อ้าวแล้วจังหวะนี้ครับเปิด ulti เข้าไปโดน 3 ตัวครับ
เอาโอ้โห กลางวง
cherie เข้ามาตามต่อทันทีตาตาย่ายิงไว้แล้วยังเหลือให้แต่ว่าคิกแนทเจมโคเก็บไปได้
แม่เป็นการเปิด ultimate ที่สวยมากกลางวงยิ่งโดนเท่าไหร่นะครับไอริจะยิ่งเกราะขึ้นมากตามจำนวนนะครับ target ที่โดนนะฮะ
แล้วตัดสินใจเอา The Dark Slayer ในทันทีครับ
เกมเร็วครับผมแต่ว่าโฟลิกไม่ยอมนะครับ
00X ก็พยายามโซนไม่ให้เข้าครับปาบอลไปครับทางด้านของนาตาย่าครับตอนนี้เป็นรีมิกที่เสียชีวิตไปก่อนครับแล้วเหลือ
เอา
00X ก็ตายตามไปติดด้วย
แย่แล้ว
กลับกลายเป็นเกมพลิกหรือเปล่าครับทางด้านของโลดิ้งจะสามารถขโมย
แย่แล้ว
The Dark Slayer ได้หรือไม่แต่ว่า cherie มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีมาร์ค
โอ้โห
skill ใส่ไปครับทางด้านของโรโยหนีได้ไหมไม่ได้ครับเป็นโฟลิกปะทะกับทางด้านของ
ไล่ โอ้โห
cherie อยู่แล้ว
เชอรี่
cherie บอกว่าต้องเจอกันหน่อย
โอ้โห เป็นสองคนที่ยังไม่ตายและไม่ยอมกลับบ้านด้วยนะครับแล้วก็เกมก็พลิกนะฮะ cherie ไล่เก็บนะครับไปพร้อมกับเจมโคนะครับ double tap กันไปเลยนะครับแล้วก็แยกย้ายก่อนนะครับปล่อย Dark Slayer ไว้นะครับค่อยมาเก็บกันทีหลัง
โอ้โห cherie เจมโคครับฆ่าทั้งโลกฮะ
โอ้โหเป็นดูโอที่น่ากลัวจริงๆแต่สกอร์นี้ไม่ทิ้งห่างนะครับนาทีที่10นะครับ11-8นะฮะ
ตังห่าง 2,000 เพียงเท่านั้นนะครับตอนนี้อยู่ที่ทีมไหนนิ่งกว่ากันแล้วครับ
แต่ถ้าดูทางด้านของ tower เนี่ยครับเฟิร์สเบคอนค่อนข้าง def ไว้ได้เยอะนะครับเสียป้อมนอกไปป้อมเดียวในขณะที่โหลดดิ้งเนี่ยเสียไปถึงข้างในด้านเลนขวาแล้วนะฮะ แต่ว่า มีเอวิลเล่นเฟนิกอยู่นี่ ประมาทไม่ได้นะครับเผลอทีนี้อาจจะดันจนแหกหมดเลยก็ได้นะเราเห็นกันมาเยอะนะครับกับเฟนิกที่สายเนียนเนี่ยครับดุจริงๆ
แม่เกมนี้ต้องชมรีมิครับ ulti สวยหลายรอบมากเลย
ครับผม
และ Abyssal Dragon ตัวนี้ครับจะเป็นเหยื่อล่อทางด้านของโหลดดิ้งได้หรือเปล่า
โอ้โหมาหมดเลยอ่ะ
เข้าปะทะครับปาไปก่อนในทันทีครับทางด้านโฟลิกตกอยู่กลางวงล้อมครับต้องกด ulti หนีออกครับแล้วโฟลิกหันกลับมาพยายามเอา damage นะแต่ไม่รอดหรือเปล่าครับทางด้านโฟลิกต้องถอยออกแล้วเป็น cherie นั้นเก็บไปครับเข้าไปกลางวงครับเพื่อนก็ตายเช่นเดียวกันครับทางด้านของ 0.x และเป็นทางด้านของมีมาครับโดนทางด้านของวูคองไล่อยู่ฮะเป็น cherie พยายามที่จะเอาเอวิลครับส่วนเจมโคครับพยายามที่จะเอาทางด้านของเย่จับแต่ต้องถอยออกครับเพราะวูคองนั้นโฟกัสอยู่
โอ้โห
cherie นั้นเก็บทางด้านของเฟนิกไปได้ครับแต่เหมือนจะไม่รอดครับโดนวูคองแก้วเก็บไปเช่นเดียวกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียไป4ตัวนะครับตอนนี้เจมโคต้องออกแล้วนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยแก้วนะครับค่อนข้างที่จะคริโหดแล้วนะฮะ โอ้โหเป็น fight ทางด้าน Abyssal Dragon ที่สูญเสียกันไปฝั่งหนึ่ง4ฝั่งหนึ่ง3 นะครับผม
เรียกว่าทางด้านของรอยัลเปิดสวยครับทำได้ทางด้านของ
ครับผม
007X นั้นไม่สามารถที่ทน damage ได้แล้วมีมาร์คเลือดก็เหลือน้อย
ครับผม
ไปโดนทางด้านของแก้วไล่อีกฮะเลยโดนเก็บไปครับมีมาร์คยืนทำ
ครับผม
skill ไม่ได้นั่นเอง
damage เริ่มอลังการครับโอ้โหของนี่เริ่มไวกันแล้วฮะ ทั้งฝั่งของคุณแก้วนะออกเป็น Slick Stick นะครับกับ Sanctic Slave มาแล้วนะครับเป็นตีเร็วกับคลิกใหญ่นะฮะ
เงินห่างเพียงแค่ 1,000 เท่านั้นครับ
ครับผม
ตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบกันแล้วครับแต่ว่าเฟิร์สเบคอนในจังหวะตกกระจาย้ครับพยายามที่จะเอาทางด้านของ
เอาแล ว
The Dark Slayer ฮะ จะจบเกมนี้ได้ใน war นี้หรือเปล่าครับ เพราะว่ามี buff นะฮะเพิ่มพลังโจมตีถึง 30%
เรียกได้ว่าเหมือนออก item ขั้น top มาอีกชิ้นหนึ่งชั่วคราวเลยนะครับผมเอวิลบอกไม่สนนะครับในเมื่อเขาเอา Dark เราก็เอา Abyssal ให้ทีมนะฮะ
แล้วตัดสินใจครับไปเลนบนครับเกี่ยวไว้ก่อนได้ครับทางด้านของเยดโดนเกี่ยวไว้ต้องถอยไหลออกนะฮะ
เอาแล้ว ตอนนี้เอวิลเนียนแล้วฮะเนียนแล้วฮะ
ป้อมนี้ก็ไม่ยากไม่เย็นครับ cherie ดันหน้าให้ทางด้านของรีมิกเก็บไป
ต้องดูว่าการตัดสินใจของเอวิลจะกลับมาอ้าวกลับมาครับผม
แล้วตัดสินใจเอาป้อมในทันทีครับไม่สามารถที่จะทนทานพลัง damage ของการมี buff ได้เหลือเพียงแค่ขึ้นบ้านเท่านั้นแต่ว่ารีมิกครับพยายามที่จะโดนแก้วนะฮะโดนจับครับแต่ว่ารอดออกมาได้ครับแล้ว
โอ้โห
cherie กระโดดเข้าไปครับแก้วเลือดลดเป็นข้อล่อเป็นแข้งครับต้องถอยไปรีเลือดก่อนนะฮะ
รีมิกเมื่อกี้โดนนะครับทางฝั่งคุณแก้วนะครับโดดพลิกเข้าให้นะครับเรียกได้ว่าเกือบตายอยู่เหมือนกันนะครับทำให้ต้อง warp กลับบ้านไปก่อนนะฮะ
แต่รีมิกเปิด ulti แล้วมีเกาะแล้ววิ่งไวครับ
ใช่นะครับผม
เป็นตัวที่โดนฆ่ายากจริงๆครับไอริ
ใช่ แม้ว่าทุกคนจะแยกย้ายแต่ยังมีคนเดิมนะครับ เจ้าพ่อคนเดิมเล่นอยู่คนเดียวอยู่เลนบนนะครับ cherie นะครับปะทะกับเอวิลแล้วเหมือนจะโดนล่อซื้ออยู่หรือเปล่านะครับ โอ้ยืน warp กันอย่างนี้เหรอ
รอซื้อ
อ๋อล่อซื้อ โอเคมีของเทนนะครับและช้างหน้าอยู่รอบๆนะครับ ไอริมาเติมนะครับไม่รู้ว่าตรงนี้จะมี fight ไหมนะฮะ ทางฝั่งของโหลดดิ้งนี่เกาะกลุ่มอย่างเหนียวแน่นนะครับเพราะว่าเขาจะพลาดไม่ได้แล้วนะครับผมและฝากความหวังไปที่เอวิลกับแก้วนั่นเองนะครับ เกมนี้มันจะตึงไปไหนเนี่ยเอาแล้วฮะ
เปิดเอ็กคาลิเบอร์ในทันทีครับแต่ไม่สนใจครับเลือดเลียงข้อเดียวนะฮะ cherie บอกไม่สะทกสะท้านครับ
ทางฝั่งของตัว damage นะครับยังคงกระจายกันอยู่ที่เลนกลางนะครับแล้วก็คอยเก็บ objective เป็นมังกรเล็กให้ด้วย นี่ cherie นะครับโดดมานะฮะเพื่อเก็บ
หลังจากจบเกมนี้นะครับแมตช์หน้าจะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของ
regen
Dion Strategist นะครับ versus กับทางด้านของ Black Forest นั่นเอง
อันน่า
เป็น lower bracket หรือว่า loser bracket นั่นเองนะครับก่อนที่จะไปในรอบของ
ครับผม
final ของ loser
โอเคนะครับ เรียกได้ว่ามีแมตช์ให้ดูเพิ่มขึ้นนะฮะมันกันยังกลางคืนและแล้วนะครับไอรีก็เก็บ objective ให้เพื่อนได้เป็น Abyssal Dragon ตัวที่3ครับผม
และดูความกล้ายืนของ cherie ครับอยู่คนเดียวครับแต่สนใจกลัวอะไรซะที่ไหนครับโฟลิกเข้ามาครับเยดพยายามที่จะดักครับแต่ไม่มีผลกระทบอะไรทั้งสิ้นกับ
โอ้โห
cherie ฮะ
นี่ไม่เลือดไม่คิดจะลดเลยเหรอมากันถึง3ตัวเลยขนาดนี้
และอย่างว่าระหว่างที่โดนเขาอืดโดนเขาอืดไว้โดนเขา slow ไว้ ตรงกลางฮะตรงกลางครับมีการเข้าป้อมกันเกิดขึ้นหรือเปล่าครับโฟลิกต้องออกมาไล่นะฮะ
เหมือนจะนัวๆอยู่เหมือนเกมเมื่อกี้เป๊ะเลยฮะวิ่งกันไปวิ่งกันมานะครับอยู่ทางแถวหน้าบ้านนี่แหละฮะ
โอ้แล้วดูครับ อย่าปล่อยทาร่าให้ cherie ได้ไหม
แหม
ไม่ไหวแล้วนะ
พยายามจะดันกัน3เลนนะครับแต่เอาไม่เข้านะครับแล้วโหลดดิ้งก็พยายามกันอยู่เหมือนกันนะฮะ เรียกได้ว่าน่าจะรอพลิกนะครับและน่าจะตั้งใจ fast end ทีเดียวเลยนะครับผม แยกย้ายนะครับเหมือนเดิมเลยใจเย็นมากนะครับ เก็บทุก buff ให้เรียบร้อยก่อนบวกนะฮะหรือว่าจะรอจังหวะ Dark Slayer ตัวที่2หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ โอ้โห item นี่เมื่อกี้ ดุดันมากๆตอนนี้เนี่ยเฟนิกของเอวิลนะครับต้องระวังมากๆเพราะว่า
โอ้โห
item นี่เรียกว่าแทบจะครบแล้ว
ประชาสัมพันธ์กันสักนิดนึงนะครับสำหรับน้องๆที่มาในงานไม่ได้นะฮะ
นะครับผม ครับผม
ชมการถ่ายทอดสดทาง Garena Live นะครับสุ่มแจกของรางวัล ROV เช่นหมอนคูปองพวงกุญแจและเสื้อครับ
Limited Edition ใน ขนาดนี้นะครับอย่าลืมนะฮะไปชมในไลฟ์กันได้นะครับผม
ที่ Garena Live นะ
Garena Live นะฮะ
โอ้มังกรเล็กมังกรใหญ่ buff blue buff red ทุกอย่างมันตัดหมดนะ
ดู เลือด cherie สิครับเป็นผมก็ไม่ตีนะ <laughs> ถ้าเลือดมันจะขนาดนี้โอ้โห 007x ก็ไม่น้อยนะโอ้โห
โอ้นี่ก็เลือดไม่น้อยครับ
ต้องดูว่าทางคุณแก้วกับเอวิลนะครับจะสามารถลดไอ้เลือดเยอะขนาดนี้ได้หรือไม่นะฮะ
เอาละครับแก้วครับ อยากลองเหลือเกินไอตัวนี้มันหนาแค่ไหนกระโดดไปไม่ลดเลยฮะ
โอ้โห ตีไม่เข้าเลย
แก้วบอกมันบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ย
โอ้โห อะไรวะเนี่ยนี่คือไปรวมกัน 3-4 คนนี่ไม่คิดจะเลือดลดเหรอแก้วถึงขั้นกลับบ้านดีกว่านะครับเติมเลือดครับ
เอาละครับแล้วถลายไปจังหวะนี้ครับเคาะเกี่ยวทางด้านของเอวิลไปได้ครับเฟนิกไม่รอดครับโดนทางด้านของเจมโกเก็บไปครับทางแก้วครับรับทุกอย่างของนาตาย่าโดนฉีดไปโรโย่พยายามที่จะเถียงแต่ไม่เพียงพอครับทางด้านของเจมโกต้องถอยออกเพราะเลือดเหลือน้อยแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โห cherie ไม่มานะครับไม่มานะแต่ว่าเอาป้อมให้เพื่อนเนียนๆเลยและเก็บไล่ต่อโฟลิกนะครับให้เขากลับ้บ้าน
แล วทางด้านของเฟิร์สเบคอนเก็บป้อมทุกป้อมของโหลดดิ้งเป็นที่เรียบร้อยเหลือเพียงป้อมในเท่านั้นนะ
โอ้ และเขาไหลเข้ามาแล้วนะครับและ2คนนี้โฟลิกกับเยสจะพยายามจะเดฟแต่ว่า
และทีมแรกที่ได้ไปเวียดนามได้แก่เฟิร์สเบคอนครับ
พร้อมการันตีเงินรางวัลไปแล้วขั้นต่ำ 50,000 บาทนั่นเอง